หลายคนอาจเคยคิดว่าความสุขต้องมาพร้อมกับความร่ำรวย แต่แท้จริงแล้ว การมีชีวิตที่ไม่ขัดสนก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องมีทรัพย์สินล้นฟ้า แค่พอใช้ พอเลี้ยงครอบครัว และมีเหลือแบ่งปัน นั่นคือความมั่นคงที่แท้จริง ธรรมะสอนว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่การสะสม แต่เกิดจากการรู้จักประมาณ พอใจในสิ่งที่มี และใช้ชีวิตด้วยความเรียบง่าย เพราะต่อให้รวยมาก หากใจเต็มไปด้วยความอยากก็ไม่มีวันพอ แต่ถ้ามีแค่พอดี และใจรู้จักขอบคุณ ทุกวันจะมีคุณค่ามากขึ้น วิธีคิดบวก คือมองสิ่งที่มีเป็นของขวัญ ไม่เปรียบเทียบ ไม่แก่งแย่ง เอาเวลามาสร้างความดี สร้างความสัมพันธ์ที่ดี และแบ่งปันกับผู้คน ความสุขที่แท้จริงจึงไม่ได้วัดจากตัวเลขในบัญชี แต่จากความสงบในใจ และการใช้ชีวิตที่ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ร่ำรวยแต่ไม่ขัดสน คือการมีชีวิตที่มั่นคง อบอุ่น และมีคุณค่าในแบบที่เงินซื้อไม่ได้